ขณะที่ผู้จัดการส่วนตัวของชาริล ชัปปุยส์กองกลางทีมชาติไทยของทีมสุพรรณบุรี FC เผยว่าหลังจากดาวเตะลูกครึ่งไทยสวิตเซอร์แลนด์เดินทางไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลสมิติเวชและเขาพบกับเซจิโอ ฟาริอัสหัวหน้าโค้ชชาวบราซิเลียนที่สนามซ้อมเมื่อวานนี้ก็ได้พูดถึงเรื่องอาการเจ็บล่าสุดที่หัวเข่านะครับซึ่งขณะนี้ชัปปุยส์มีความเครียดและกังวลเล็กน้อยเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของตัวเองโดยเมื่อทราบอาการเจ็บที่แน่ชัดแล้วจะมีการแถลงข่าวในเร็วๆนี้ครับ ด้านซิโก้กิติศักดิ์ครับหัวหน้าโค้ชทีมชาติไทยยืนยันว่าแม้ชัปปุยส์จะถอนตัวแต่ว่ามีแผนสำรองไว้แล้วนะครับซึ่งจากข่าวที่จะเรียกปกเกล้าอนันต์มาแทนนั้นยังไม่สามารถตอบได้ครับต้องรอถามแพทย์ถึงอาการบาดเจ็บของชัปปุยส์ก่อนครับ